สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็มีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ โอเค part ของ คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณ ห้าดาบนะ อืม ค่อนข้างเด่นสำหรับคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครไปได้ไม่นานนะคะ สดสดร้อนร้อนผ่านเรื่องราวที่ เอ่อ ค่อนข้างจะ หนัก พอสมควรในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ เดินออกมาการจะต้อง move on แต่ต้องตัดอกตัดใจ จากใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่คุณก็อาจจะได้เจอกับคนใหม่ผ่านจากการแนะนำของเพื่อนนะคะ กลุ่มเพื่อน เพื่อนของเพื่อน หรือคนเนี่ยอาจจะแนะนำใครบางคนมาให้กับคุณ แต่ดูเหมือนคุณอาจจะไม่ได้สนใจ ไม่ได้โฟกัสที่คนคนนั้น แต่ยังโฟกัสที่ใครบางคนนะคะ ในอดีตหรือคนที่เพิ่งตัดอกตัดใจกันไป คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องโฟกัสในเรื่องของการแก้ไขความคิด แล้วก็ความรู้สึกหรือการเยียวยาความคิดความรู้สึกของตัวเอง เป็นอันดับแรกๆนะคะ ชาวธาตุไฟ ค่อนข้างเด่นนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ต่อไปเรามาดูคนที่ คุณโฟกัสอยู่แล้วกันนะ คนในใจคุณ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงนะคะ แปดดาบ The Moon อืม ฝั่งเขาเองก็ไม่ได้ ไม่ได้จะแบบดีอะไรขนาดนั้นนะ เพราะดู ดูฝั่งเขาเองก็ดูจะ หนักอกหนักใจพอสมควรนะคะ กับบางอย่างที่รู้สึกมันอัดอั้นตันใจอยู่ลึกๆนะคะ แต่ก็แสดงออกมาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา กับ ปัจจุบันหรือสถานการณ์ปัจจุบันของเขา นะคะ มีทั้งความอึดอัด ความหดหู่ ความหนักใจ ถ้าคุณคิดว่าเขามีความสุขดีหรือเปล่าบอกเลยว่า มัน มันจุกอกอยู่ข้างใน แต่ก็แสดงหรือเปิดเผยออกมาให้ใครรับรู้ ค่อนข้างยาก นะคะ ชาวธาตุดินนะ ค่อนข้างเด่นนะคะ ดินและก็ไฟเนาะ ธาตุดินก็คือ มังกร พฤษภ หรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ส่วนคนใหม่นะคะ ที่คุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาเนี่ย สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ Temperance Lovers ห้าไม้เท้า Ace of คนคนนี้นะคะ ดูเหมือนเขาจะตกหลุมรักใครบางคน น่าจะเป็นคุณนะ มองว่าเป็นคุณ อยาก เอ่อ ตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะมอบโอกาสให้กับคุณ และตัว ตัวเขาเองก็ต้องการโอกาสเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้ต้องการที่จะไปเร่งรีบอะไรคุณ เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้ เป็นมิตรภาพ เป็น เป็นการเปิดโอกาสที่จะ รู้จักกันก็ยังดีนะคะ แต่ในใจเขาอาจจะ ไม่ได้คิดกับคุณแค่เพื่อนหรอก แต่เขารู้สึกว่าไม่อยากเร่งรัดอะไร นะคะ อืม โอเค ต่อไป คนที่อยู่ในใจคุณนะคะ สถาน อ่า ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง สามไม้เท้านะคะ Queen of Cups Death นะ จบแล้วจบเลยสำหรับเขา เขามองว่าทุกอย่างมันจบเพื่อเริ่มใหม่ คุณเอง <coughs> ก็จบเพื่อที่คุณจะได้เริ่มใหม่ อันนี้คือความคิดฝั่งเขา ตัวเขาเองก็คิดว่าความสัมพันธ์ตรงนั้นที่มันจบลงไป ก็เพื่อตัวเขาจะได้เริ่มใหม่เหมือนกัน เขาเองก็พยายามบอกตัวเองว่าเลิกโฟกัสกับสิ่งที่ผ่านมา แต่ให้โฟกัสกับปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ เขาหันหลังให้กับ อดีตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าบางครั้งจะยังอ่อนไหว เรื่องของคุณหรือความคิด ที่ที่ผุดขึ้นมาในหัวเขาเกี่ยวกับคุณอยู่บ้างนะคะ ต่อไป คุณนะคะคิดและรู้สึกยังไงกับเขา สิบเหรียญนะคะ อืม มันเป็นฟีลที่แบบความทรงจำดีๆมันยังอยู่อ่ะ คุณเหนื่อยนะ คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์ คุณเหนื่อยกับตัวคุณเอง คุณเหนื่อยกับความคิดของตัวเองที่ยังคงมีภาพจำดีๆ ของคนคนนี้นะคะ ยังอยู่ในความคิด ในอยู่ ยังอยู่ในตามซอกของความคิด ซอกของความรู้สึก ตามซอกของหัวใจ นะคะ แต่คุณก็พยายามนะที่จะปล่อยวาง นะคะ พยายามที่จะปล่อยวาง พยายามที่จะเข้าใจ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ตัวคุณเองก็อยากที่จะเป็นคนที่ เห็นคุณค่าของตัวเอง คุณอยากที่จะให้ตัวเองได้มีคุณค่า และทำให้เขาได้เห็นว่าตัวคุณก็มีค่ามากพอที่จะ คู่ควรกับความรักที่ดีเช่นกันนะคะ โอเค โอเค ต่อไปบทสรุป Nine of Cups นะคะ บอกเลยนะ ว่าคนใหม่เนี่ย ถึงแม้ว่าคุณยังไม่พร้อมเปิดใจเป็นแฟนคบกัน จีบกัน แต่เข้ามาในลักษณะของความเป็นเพื่อนไปก่อนก็ได้นะคะ คนคนนี้ดูแล้วไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ อืม เป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็มบางอย่างให้กับคุณ นะคะ เติมเต็มสีสันเข้ามาทำให้คุณสดใสขึ้นอีกครั้ง การเริ่มต้นใหม่เข้ามาทำให้คุณแบบกระชุ่มกระชวยขอแค่ เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่ติดอะไรนะ ก็ถือว่าไม่แย่นะคะ คนใหม่อ่ะ โอเค ไพ่ความรักนะคะ Getting to know each other นี่ไง ไพ่ก็ยัง คะยั้นคะยอบอกว่าเฮ้ย ลอง ลองคุยกันก่อน ลองเป็นเพื่อนกันก่อน ลองทำความรู้จักกันไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วเขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า ให้คุณรู้สึกถึงความรัก อีกครั้ง ในอนาคตนะ อืม ในอนาคตอะนะคะ โอเค part ของคนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และขออวยพรให้กับคนที่ เอ่อ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ได้ พบเจอคนนี้นะคะ คนใหม่นี้นะคะ แล้วเขายิงใจคุณนะคะ และสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ไปได้อย่างมั่นคงในอนาคตเนาะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ โอเค เรามาดูไพ่สถานการณ์ฝั่งคุณกันก่อนเลยนะคะ สี่ถ้วยนะคะ ห้าเหรียญ รู้สึกช่วงนี้เราทำอะไรก็ดูไม่เข้าหูเข้าตาเขาเลยนะคะ ทำอะไรก็ดู จะ ได้รับความเฉยชากลับมาจากเขานะคะ เขาดูไม่ค่อยสนใจคุณ ปล่อยให้คุณแบบเหงา เดี๋ยวก็หายไปคือเงียบไปบ้าง หรือด้วยคำพูดบางอย่างที่เรารู้สึกได้เลยว่า มัน มัน มันไม่ปกติ นะคะ คือเราทำอะไรก็ดูไม่เข้าตา ทำอะไรก็ดูไม่ถูกใจนะคะ เหงาเหงานอยนอยนะ แต่ไม่เป็นไรคุณจะได้เจอคนใหม่นะคะ จากเพื่อนของเพื่อนกลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคม งานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะคะ ตามสถานที่ท่องเที่ยวเด่นมากๆจะเป็นชาวธาตุดิน นะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ฝั่งคนคุยปัจจุบันนะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง ทำไมเขาดูเพิกเฉย เขาดูไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจคุณเลยนะคะ The Moon Chariot Devil โอเค คนคนนี้นะคะ พัวพันอยู่กับความสัมพันธ์ที่ มีเจ้าของแล้วนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ ซับซ้อนอะ ซับซ้อน รักซ้อนนะคะ เขามีประเด็น อยู่กับฝั่งโน้นนะคะ กับฝั่งโน้นที่มีประเด็นค่อนข้างจะเซนซิทีฟทางความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกเขาเนี่ยเหมือนจะโฟกัสที่คนนั้น ค่อนข้างจะเยอะนะคะ จนอาจจะ เพิก เพิกเฉย หรือเขาเรียกอะไรนะ ละเลย ละเลยคุณไปบ้างนะคะ เป็นช่วงที่เขาค่อนข้างจะสับสนหรือต้อง ต้องแก้ปัญหาจากฝั่งโน้นมากเป็นพิเศษก็เลยอาจจะละเลยนะคะ หรือไม่ได้สนใจคุณ มากเท่าที่ผ่านมานะคะ ชาวเอ่อต่างชาติค่อนข้างเด่นนะคะ โอเค เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ Tower หกเหรียญ สี่ไม้เท้า เขาคิดว่า เอ่อ คือคนคนนี้เป็นไปได้อย่างที่บอกว่า อาจจะ มีใครที่ กับ เอ่อ คนมีเจ้าของอ่ะ อืม เขาคิดว่าเรื่องของเขากับคุณน่ะน่าจะเป็นอะไรที่โป๊ะ โป๊ะนะคะ ก็คือ เรื่องแดงแล้วว่า เอ่อ เขาคุยกับคุณนะ เขาแบบมีอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พบว่าคนของเขาพบว่าเขาอ่ะคุยกับคุณโน่นนั่นนี่ มีการนอกใจมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่ตัวเขาเองอ่ะก็เอาจริงๆเขาก็ยังไม่ได้แบบเรื่องแดงแล้วเขาจะปล่อยคุณหรือเรื่องแดงแล้วเขาจะ ไม่คุยกับคุณอีกแล้วไม่ใช่นะ เขาก็ยังอยากที่จะคุยกับคุณอยู่ อยากที่จะมีคุณอยู่ ในความสัมพันธ์ แต่ขอแค่เคลียร์กับฝั่งนู้น ให้มันแบบ โอเคก่อน ให้ปัญหามันเซาลง มันเบาลงก่อนนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ คือถ้าพูดไปมันก็จะดูแรงไง มันเป็นฟีลแบบตัวเลือกอะ พูดอย่างนี้แล้วกัน มันเป็นฟีลแบบตัวเลือกเนาะ อืม เพราะบางโมเมนต์คุณก็ค่อนข้างที่จะทำให้เขาแบบ ดูสดใส ดู ดูมีรอยยิ้ม ดูมีความสดใสในฝั่งนี้ ส่วน ฝั่งของตัวเลือกอีกคนนึงอะค่ะ คนที่เป็นเจ้าของกันอะนะคะ ก็จะเป็นอีกฟีลนึง อีกโมเมนต์นึง อยู่กับว่าเขาณขนาดนั้นต้องการฟีลลิ่งแบบไหน นะคะ โอเค คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง สองดาบนะคะ เก้าไม้เท้า คุณรู้สึกได้เลยถึงกำแพง ถึงบางอย่างที่เข้าไม่ถึง ถึงความลับ ถึงบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า เขามีอะไรปกปิดปิดบัง ปิดบังคุณเอาไว้ นะคะ และรู้ว่าสิ่งนั้นคงไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่ๆนะคะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างหดหู่กับเขา เหนื่อยกับเขา แล้วก็คิดเยอะ คิดมากเกี่ยวกับเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาทำอะไร เขาเป็นยังไง ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า แอบโทษตัวเองเบาๆว่าฉันแบบพลาดตรงนี้หรือเปล่านะ เขาก็เลยเงียบไป เอ๊ะ เขาโกรธเราไหม เราโน่นนั่นนี่นะคะ สารพัดกันไป ทั้งๆที่ ประเด็นอะคือตัวเขานะคะ คือตัวเขา โอเค บทสรุป เก้าถ้วยนะคะ เก้าไม้เท้านะคะ จะมีกำแพงมากขึ้น มีความเย็นชาจากเขา ซึ่งมันไม่ใช่ความเย็นชาโดยตรง แต่เป็นความเงียบ นะคะ เขาจะต้องแบบแคร์ในฝั่งโน้นมากเป็นพิเศษนะคะ อาจจะทำให้คุณค่อนข้างจะหนักอกหนักใจกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้สักหน่อยนะคะ อึดอัดหนักใจ จะต้องทำยังไง พยายามทุกอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะพูดคุยกับเขา แต่มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยกันน่าจะปลายเดือนนะคะ ได้พูดคุยกันต่างๆ ถึงประเด็นต่างๆ เรื่องราวต่างๆ แต่ถามว่าเขาจะบอกความจริงไหม ก็บอกเลยว่าไม่นะคะ เนี่ยคุ้มค่าที่จะรอ ถ้าคุณรอที่จะคุยกับเขา และในขณะเดียวกัน คนใหม่ก็เข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ในฝั่งคุณ คุณต้องถามตัวเองแล้วแหละว่า ถ้าคุยกับคนนี้ต่อไปอ่ะ ความเชื่อใจของคุณมันจะมากพอไหม ที่จะไปต่อ หรือ ง่ายกว่านั้นก็คือ move ไปหาคนใหม่ มันจะคุ้มกว่าหรือเปล่า อันนี้คือส่วนที่คุณจะชั่งใจนะคะ ไม่มีใครตัดสินใจแทนใครได้ คนที่จะตัดสินใจคือตัวเราเสมอนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และขออวยพรให้กับคนที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ได้เจอความรักครั้งใหม่ที่ดีที่แตกต่างที่ดีกว่าคนปัจจุบันและดีกว่าคนที่ผ่านๆมานะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์คนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ สถานการณ์ความรักในฝั่งคุณนะคะ เก้าเหรียญ King of Cup นะคะ อืม อาจจะเจอคนค่อนข้างเยอะหรือว่ามีในเรื่องของความเงียบบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ คนมีคู่เนี่ยจะฟีล เหงาเหงาแต่อาจจะใช้เวลากับ เรื่องส่วนตัวนะคะ เรื่องงานเพื่อนฝูงมากกว่าคนรักนะคะ อาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีให้กันเท่าไหร่ คุยกันน้อยนะคะ คุยกันน้อย งอนงอนกัน แต่อาจจะไม่ได้มีการเคลียร์ใจกันณขณะนั้นนะคะ อืม แต่ปลายเดือนเนี่ยมองว่านะคะ ถ้าคุณรอให้เขาสนใจ รอให้เขาใส่ใจ ช่วงปลายเดือนจะมีการ เห็น action บางอย่างในทิศทางบวกจากฝั่งของคนรัก ของคุณนะคะ อย่าเพิ่งมีอีโก้ อย่าเพิ่งมีแบบ feeling ที่แบบว่า ห่างหายไปเพื่อให้เขาตามหรืออะไรนะคะ เป็นตัวของตัวเอง เอ่อ โฟกัสในเรื่องราวของตัวเอง ทำอะไรแล้วมีความสุขในเรื่องราวที่ถูกต้องก็ทำไปก่อนนะคะ ฝั่งคนรักของคุณสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง The World นะคะ สามถ้วย ช่วงนี้เขาติดเพื่อนนะ ติดเพื่อนติดสังคมค่อนข้างจะเยอะนะคะ อืม ติดเพื่อนติดสังคมมีงานประชุมมีโน่นนั่นนี่ต้องสังสรรค์ต้องแบบ ค่อนข้างเยอะ เขาเองก็เหมือนจะเจอกับ สังคมภายนอกมากกว่า ความสัมพันธ์หรือคนรักนะคะ มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาจีบมาชอบหรือเจอคนที่เอ้ยมันแบบถูกใจแต่ถามว่าเขาไปต่อหรือเปล่ามองว่าไม่ได้ไปต่อนะคะ เพราะเขาเองก็เกรงกลัวเกรงในฝั่งของคุณเหมือนกันนะคะ เนี่ยปลายเดือนนะจะมีการพูดคุยกันต่างๆนะคะ หรือมี action บางอย่างดีๆจากคนรัก ของคุณนั่นเอง ชาวธาตุลมและธาตุน้ำเด่นมากๆนะคะ เอ่อ กุมเมถุนหรือตุลนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ต่อไป เขาคิดและรู้สึก ยังไงกับคุณบ้าง สามถ้วย อืม เขากังวลนะว่าคุณจะหึงหวงหรือเปล่า ตัวเขาเองก็คิดว่ามันก็คงจะแฟร์เหมือนกันแหละ ถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าไม่มองเรื่องความหึงหวงอ่ะ คือคุณก็ใช้เวลาอยู่กับสังคมของคุณนะคะ เพื่อนฝูงกิจกรรมต่างๆในฝั่งคุณ ตัวเขาก็ใช้เวลากับ เอ่อ สังคมของเขานะคะ หรือเพื่อนฝูงต่างๆ หรือกิจกรรมต่างๆของเขา เขารู้สึกว่า เออ มันก็ มันก็เหมือนเหมือนกัน มันก็คงจะแฟร์แหละ คง คุณคงจะไม่อะไรมากหรอก คุณคงจะไม่คิดเยอะอะไรมากหรอก แค่กังวลเรื่องของความหึงหวง เท่านั้นเองนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ หกไม้เท้า อืม สิบดาบ ระวังในเรื่องของการเอาชนะนะคะ มักจะมาจากฝั่งคุณถ้าไพ่ไม่สลับ นะคะ เอ่อ อย่างที่บอก ทำไมต้องระมัดระวัง เพราะสุดท้ายแล้วคนที่เสียใจจากการเอาชนะหรือประชดประชันเนี่ยจะเป็นตัวคุณนะคะ และการรอที่จะเห็นเขาแสดงออกความรักหรือแอคทีฟบางอย่าง ในสิ่งที่คุณรอจากเขามันก็จะช้าไปอีกนะคะ มันก็จะช้าไปอีก อืม โอเค บทสรุปนะคะ บทสรุปเป็นยังไงบ้าง ห้าไม้เท้านะคะ เป็นการมีปัญหาหรือทะเลาะกันทางโทรจิตนะคะ ทางความรู้สึกข้างใน มันจะเป็นฝั่งคุณมากกว่าฝั่งเขานะคะ ดูฝั่งเขาเนี่ย ไม่ค่อยคิดอะไรเยอะเลยอะ จะเป็นอะไรที่แบบเป็นสเต็ปง่ายๆอะ จากไพ่ที่ขึ้นในช่วงนี้นะคะ จะชิลๆมากเลย จะคิดอะไรก็จะเป็นฝั่งคุณ จะคิดเยอะคิดหนักกว่าฝั่งเขานะคะ จะทั้งความคิด ความรู้สึกเนี่ยมันมีความซับซ้อน มีความรู้สึกว่ามันตีกันนิดนึง มัน มันจูนไม่ตรงกันนะคะ ช่วงนี้ก็ต้อง balance ตัวเองให้ดีนะคะ ในเรื่องของความคิดความรู้สึกนะ และความสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีการ action มีการให้อะไรดีๆบางอย่างกันในช่วงของปลายเดือน ก็จะมีทิศทางหรือแนวโน้มในลักษณะที่ดีขึ้นนะคะ ไพ่ความรักว่าไง Free yourself นะคะ หลุดตัวเองออกมาจากความคิดความกังวลนะคะ การประชดประชันหมายถึงแบบนิสัยแบบเด็กๆ หรือความเป็นเด็กๆนะคะ สัญญาณนี้ เอ่อ เขาเรียกว่าคู่ของคุณนะคะ เป็นสัญญาณของ true love นะคะ หรือรักแท้ยังไงแล้วนะ เขาเนี่ยยังมีจิตสำนึกที่ดีอยู่ที่รู้ว่าอะไรควรและอะไรไม่ควรเนาะ โอเค คลิปของ ธนูนะคะ ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และขออวยพรให้กับคนที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ได้เคลียร์ใจ เคลียร์ตัวเองได้อย่างไม่อึดอัด ไม่กดดัน ตัวเขาเนี่ยจะยังรู้ได้ว่าคุณต้องการอะไรและเขาตอบสนองเป็นเหมือนลูกไก่ในกำมือของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ